หาร้านลับกันเยอะแล้ว มาหาร้านไม่ลับกันบ้างนะคะ เพียงปักหมุดหน้าโครงการไอลินสันทรายก็จะเจอร้าน SOUL AILIN...Feel my SOUL เข้าถึงจิต ลึกถึงใจ บรรยากาศร้านน่ารักมากๆเลยค่ะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลย เข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่นี่ทางร้านเขาจะมีเมนูกาแฟคุณภาพดี ให้เลือกดื่มหลากหลายเมนูเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูอาหารที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เบเกอรี่โฮมเมดสูตรพิเศษเฉพาะของทางร้านก็มีนะคะ มีมุมพักผ่อนเหมาะกับการนั่งทำงานและ enjoy your day ด้วยค่ะ ที่นี่มาครั้งเดียวไม่พอ มีมุมนัดคุยงาน มุมถ่ายภาพ ถ้าหิวก็ไม่ต้องไปไหนไกล อร่อยจบครบในที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ พร้อมกับชมบ้านสวยของโครงการไอริน แถมบริการให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อบ้าน วันหยุดไม่รู้จะไปไหน มาที่นี่